และลำดับต่อไปนะครับจะพาน้องๆทุกคนนะครับ ไปรู้จักกับ ศูนย์ บรรณสารและสื่อการศึกษานะครับเวลาจะทำวิจัยหรือค้นคว้ารายวิชาต่างๆเนี่ยก็จะต้องมี reference นะครับในการที่เราจะต้องอ้างอิงในบทความวิจัยต่างๆด้วยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเราจะเชิญทุกท่านนะครับไปพบกับ ท่านอาจารย์ดร.ณัฐยาเผือกผ่องนะครับผู้อำนวยการศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษาครับถ้าพร้อมแล้วไปพบกับอาจารย์เลยครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ MC นะคะ มืออาชีพมากเลยเนาะโอเคก็นะคะขออนุญาตยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การปฐมนิเทศแล้วก็ยินดีต้อนรับนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาใหม่ทุกท่านนะคะขออนุญาต share screen นะคะก็จะพูดถึง บริการของทางศูนย์บรรณสารนะคะ ค่ะ นะคะนะ ไป ค่ะ นะคะแป๊บหนึ่งเนาะแสดง โอเคนะคะขออนุญาตแชร์หน้าจอนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ร้อยนะคะก็ขออนุญาตนะคะพูดถึง นะคะบริการของศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษาค่ะ นะคะ บริการของศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษานะคะเวลาเปิดบริการของเรานะคะจะเป็นการเปิด บริการนะคะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในระหว่างเปิดภาคการศึกษานะคะ ตั้งแต่ 8:30 นถึง 2 ทุ่มนะคะเสาร์อาทิตย์ก็จะเปิดบริการ 9 โมงถึง 5 โมงเย็นนะคะส่วนในระหว่างปิดภาคการศึกษานะคะเราจะเปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ 8:30 นถึง 4 โมงครึ่งแล้วก็ปิดเสาร์อาทิตย์แล้วก็ตามบัณฑิตประกาศของมหาวิทยาลัยนะคะ ไม่ทราบสไลด์ไปไหมเอ่ย สไลด์เปลี่ยนตามที่ บรรยายไหมคะ โอเค
ขออนุญาตค่ะสไลด์ไม่เปลี่ยนตามค่ะ
นะคะ เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น นะคะสักครู่นะคะ ขออนุญาตแชร์ใหม่นะคะลองดูซิว่าไปไหมเอ่ย โอเคนะคะน่าจะมาแล้วเนาะ นะคะ ส่วนนะคะในระหว่างการสอบนะคะในระหว่างการสอบเราจะเปิดบริการนะคะ ก่อน2สัปดาห์ก่อนสอบแล้วก็ในระหว่างสอบนะคะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลา 8:30 นถึงเที่ยงคืนนะคะเราจะเปิดบริการถึงเที่ยงคืนเพื่อเป็นพื้นที่ให้นักศึกษาสามารถที่จะ ไปค้นคว้าแล้วก็นะคะ หาเอกสารเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มี เป็นพื้นที่สำหรับการ นั่งอ่านนะคะแล้วก็ทบทวนได้นะคะเช่นเดียวกันนะคะเสาร์อาทิตย์ก็จะเปิดบริการตั้งแต่ 9 โมงถึงเที่ยงคืนเช่นเดียวกันนะคะ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะของ ศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษานะคะในกรณีที่นักศึกษาสามารถที่จะกลับเข้าสู่พื้นที่ของมหาวิทยาลัยนะคะก็สามารถที่จะไปใช้ประโยชน์ศูนย์บรรณสารได้เลยนะคะมีพื้นที่หลากหลายรองรับนะคะ สไตล์การอ่านที่หลากหลายด้วยนะคะ โอเคนะคะสำหรับนักศึกษานะคะที่เป็น นักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษานะคะก็จะเป็นสมาชิกของห้องสมุดนะคะ ซึ่ง username กับ password ในการเข้าใช้ห้องสมุดก็จะเท่ากับ Internet Account นะคะ ซึ่ง username ก็คือจะเป็นรหัสประจำตัวนักศึกษาแล้วก็ password ก็จะเป็นเลขประจำตัวประชาชนนะคะนักศึกษาสามารถที่จะตรวจสอบสถานะ Internet Account ของนักศึกษาได้ที่นะคะเว็บไซต์ที่ครูโชว์อยู่บนหน้าจอณตอนนี้นะคะ โอเค สำหรับการค้นหาหนังสือก็ไม่ยากเลยนะคะให้นักศึกษานะคะไปที่เว็บไซต์ของศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษานะคะนั่นก็คือ http://library.sut.ac.th นะคะจากนั้น ให้นักศึกษาไปที่เมนูก็คือ SUT Cat หรือ SUT Catalog นั่นเองแล้วก็นะคะพิมพ์นะคะการคำที่เราหรือสิ่งที่เราต้องการจะสืบค้นไม่ว่าจะเป็นชื่อเรื่องหรือชื่อผู้แต่งนะคะจากนั้นก็คลิกไปที่ Search นะคะสิ่งที่หนูจะได้นะคะก็คือผลนะคะการค้นหาหนังสือนะคะก็คือตามที่ปรากฏเนาะสมมติพิมพ์คำว่า calculus ไปนะคะระดับบัณฑิตศึกษาไม่น่ามีปัญหาเนาะเมื่อได้เข้ามาแล้วปุ๊บก็จะแสดงผลแบบนี้นะคะเมื่อแสดงผลอย่างนี้เราต้องการสมมติครูต้องการหาเล่มข้างล่างนะคะก็คลิกไปที่เล่มข้างล่างแล้วเขาก็จะแสดงผลว่า บาร์โค้ดนะคะหรือ call number ของ หนังสือเล่มนี้คืออะไรนะคะแล้ว status ของหนังสือเล่มนี้คืออะไรถ้าอยู่ที่ชั้นนะคะนักศึกษาก็สามารถที่จะดำเนินการต่อได้แต่ถ้าหนังสือถูกยืมนะคะนักศึกษาก็สามารถที่จะใช้ระบบการจองต่อเนื่องได้นะคะ โอเคนอกนั้นนอกเหนือจากการหาค้นหาทรัพยากรที่เป็นตัวเล่มนะคะนักศึกษายังสามารถที่จะค้นหานะคะข้อมูลจากฐานข้อมูลซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษาเป็นอย่างยิ่งนะคะถ้านอกเครือข่ายมหาวิทยาลัยนะคะ username กับ password ก็คือ SUT Wi-Fi นั่นเองที่นักศึกษาจะต้องเข้านะคะผ่านตัว ระบบเข้ามาเพื่อที่จะมาสืบค้นเสมือนว่านั่งอยู่ในมหาวิทยาลัยจริงๆนะคะก็เป็นรหัสประจำตัวนักศึกษาแล้วก็เลขประจำตัวประชาชนค่ะ การค้นหาข้อมูลนะคะจากฐานข้อมูลออนไลน์แบบระบุฐานก็ไม่ยากเช่นเดียวกันให้นักศึกษาไปที่ URL library.sut.ac.th นะคะจากนั้นไปที่เมนูนะคะซึ่งจะอยู่ด้านข้างของหน้าเว็บไซต์นะคะก็คือฐานข้อมูลออนไลน์เมื่อคลิกเลือกแล้วให้นักศึกษาป้อน username กับ password นะคะจากนั้นก็เลือกฐานข้อมูลที่เราต้องการจะค้นแล้วก็ป้อนคำค้นนะคะขั้นตอนไม่ยากเลยง่ายๆนะคะ หรือนะคะหากนักศึกษาต้องการที่จะสืบค้นฐานข้อมูลหลายๆฐานพร้อมๆกันนะคะนักศึกษาก็สามารถที่จะไปที่นะคะ URL จากนั้นไปเลือกที่เมนู Single Search นะคะ Single Search ก็คือค้นทีเดียวได้ทั้งหมดนะคะ ซึ่งนักศึกษาก็จะพิมพ์นะคะ username แล้วก็ password นะคะแล้วก็ทำไมคะป้อนคำค้นไปนะคะก็จะได้ผลที่นักศึกษาค้นมาจากหลายๆฐานพร้อมๆกันค่ะ ตัวอย่างฐานข้อมูลออนไลน์ที่ศูนย์บรรณสารมีนะคะให้บริการก็จะนะคะมีครอบคลุมทุกนะคะ สำนักวิชานะคะแล้วก็เราก็จะพยายามที่จะ หาฐานข้อมูลนะคะที่จะเป็นประโยชน์กับ นักศึกษาในระดับนะคะการเรียนบัณฑิตศึกษานะคะก็จะพยายามหาให้ครอบคลุมทุกสาขาวิชาแต่หากในกรณีที่เราไม่ ได้บอกรับเองก็ไม่ต้องกังวลนะคะถ้านักศึกษาต้องการข้อมูลอะไรที่ทางศูนย์ไม่ได้เป็นผู้บอกรับเองก็ให้ไปติดต่อที่เคาน์เตอร์หรือโทรไปที่เคาน์เตอร์นะคะของศูนย์บรรณสารนะคะพี่ๆที่เป็นบรรณารักษ์เขาจะรับเรื่องแล้วเรามีบริการที่เราเรียกว่านะคะ Interlibrary Loan นั่นก็คือมีการยืมข้ามนะคะห้องสมุดซึ่งเรามีเครือข่ายทั่วประเทศเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะคะตัวอย่างฐานข้อมูลเช่น Web of Science นะคะ IEEE นะคะ Scopus นะคะ ACS นะคะ APS นะคะ Science Direct นะคะก็จะเป็นฐานข้อมูลใหญ่ๆที่นักศึกษามีความจำเป็นต้องใช้งานนะคะ สำหรับสิทธิการยืมและก็ค่าปรับนะคะนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาสามารถที่จะยืมหนังสือตำรางานวิจัยนวนิยายเรื่องสั้น Pocket Book นะคะได้จำนวน 20 เล่มเป็นระยะเวลา 21 วันนะคะแล้วก็ CD จำนวน 5 รายการระยะเวลา 21 วันเช่นเดียวกันนะคะนั่นก็คือ 3 สัปดาห์นะคะ ส่วนค่าปรับนะคะต้องแจ้งทราบก่อนทางศูนย์บรรณสารไม่ได้ต้องการจากนักศึกษาเลยนะคะเพียงแต่ต้องแจ้งไว้ก่อนเนาะค่าปรับนะคะ5บาทต่อเล่มต่อวันนะคะแล้วก็5บาทต่อรายการต่อวันทีนี้ในกรณีที่นักศึกษายืมหนังสือแล้วไม่ต้องกังวลหรือยืมทรัพยากรจากเราแล้วไม่ต้องกังวล ศูนย์บรรณสารมีระบบการแจ้งเตือนนะคะว่าทรัพยากรที่ท่านยืมไปนะคะครบกำหนดหรือต้องคืนนะคะให้นักศึกษาเข้าไปที่เว็บไซต์ของศูนย์แล้วก็ไปกรอกรายละเอียดนะคะข้อมูลส่วนตัวเพื่อที่จะรับตัว อีเมลหรือนะคะ SMS แจ้งเตือนเรื่องของการ ครบนะคะกำหนดการยืมของทรัพยากรสารสนเทศเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเสียค่าปรับนะคะเนาะ ทีนี้นะคะอันนั้นเป็นสิทธิการยืมทีนี้ เมื่อนักศึกษาต้องการจะยืมหนังสือเมื่อค้นสืบค้นแล้วเรียบร้อยนะคะ นักศึกษาสามารถที่จะยืมได้2วิธีในช่วงระยะเวลานี้นะคะวิธีที่1นะคะก็คือยืมด้วยตนเองที่อาคารบรรณสารผ่านตู้นะคะ self check out นะคะที่อาคารบรรณสารซึ่งจะมีอยู่4ตู้นะคะด้านล่างอันนั้นเป็นวิธีการยืมด้วยตนเองนักศึกษาไปหยิบตัวเล่มมาแล้วก็มาทำการยืมกระบวนการก็ไม่ยากเลยนะคะ ส่วนวิธีการที่2นะคะเนื่องจากตอนนี้มีนักศึกษาบางส่วนที่ ไม่สามารถที่จะเข้าสู่พื้นที่ของมหาวิทยาลัยได้นะคะเรายังคงจำเป็นที่จะต้องทำ social distancing กันอยู่นะคะก็มีบริการเพิ่มเติมก็คือเป็นบริการออนไลน์นะคะผ่านนะคะ SUT Book Delivery นะคะซึ่ง นักศึกษาค้นหานะคะหนังสือเสร็จเรียบร้อยได้รายละเอียดปุ๊บก็เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของศูนย์บรรณสารนะคะที่ทำไมคะหน้าบริการห้องสมุดนะคะแล้วก็ไปที่นะคะบริการคลิกไปที่ ตัวลิงก์นั้นแล้วก็จะขึ้นมาที่ SUT Lib Book Delivery นะคะจากนั้นก็กรอกแบบฟอร์มขอใช้บริการ แล้วเดี๋ยวพี่เขาจะนะคะติดต่อนะคะกับนักศึกษา เพื่อที่จะดำเนินการส่งหนังสือให้กับนักศึกษา นะคะ ไม่ยากเลยนะคะเพราะฉะนั้นแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเราก็ยังคงสามารถที่จะใช้ทรัพยากรที่เป็นตัวเล่มส่วนทรัพยากรที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ไม่ต้องกังวลอยู่แล้วนะคะยังไงก็สามารถที่จะสืบค้นได้จากนอกมหาวิทยาลัยได้อยู่แล้วนะคะ ในกรณีที่นักศึกษาใช้ยืมทรัพยากรไปแล้วนะคะยังไม่เสร็จสิ้นการใช้งานอยากจะยืมต่อก็ไม่ยากเช่นเดียวกันนะคะนักศึกษาสามารถที่จะไปที่เว็บไซต์จากนั้นทำไมคะ ไปที่เมนูยืมต่อแล้วก็เข้าไปกรอกรายละเอียดแล้วก็สามารถที่จะทำไมคะ ยืมต่อนะคะหรือ extend ตัว เวลาของการยืมทรัพยากรสารสนเทศได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ เมื่อยืมแล้วนะคะเสร็จสิ้นการใช้งานต้องการจะส่งคืนเราก็มีวิธีการหรือกระบวนการรองรับ2ขั้นตอนอีกเช่นเดียวกันนะคะขั้นตอนแรกหรือวิธีการแรกสำหรับผู้ที่อยู่ในบริเวณพื้นที่นะคะของมหาวิทยาลัยหรือใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยนักศึกษาสามารถที่จะส่งคืนได้ที่ตู้ Book Return นะคะหรือตู้รับหนังสือคืนหรือตู้ส่งคืนหนังสือนะคะซึ่งเราจะมีอยู่8จุดทั่วมหาวิทยาลัยนะคะจุดที่1ก็คือที่อาคารบรรณสารนะคะอาคารวิชาการ1อาคารวิชาการ2อาคารเรียนรวม1อาคารเรียนรวม2อาคารเครื่องมือ9นะคะแล้วก็อาคาร หอพักนักศึกษาชาย S8 แล้วก็อาคารหอพักนักศึกษาหญิง S4 นะคะเราจะมีทั้งหมด8จุดบริการ24ชั่วโมงด้วยนะคะนักศึกษานึกได้เมื่อไหร่ก็รีบนำเอาหนังสือมาหยอดตู้คืนได้เลยนะคะแต่ในช่วงเวลานี้นะคะเราเปิดบริการอยู่4จุดก็คืออาคารบรรณสารนะคะอาคารวิชาการอาคาร1อาคารวิชาการ1อาคารวิชาการ2แล้วก็อาคารเครื่องมือ9นะคะส่วนอีก2จุดนะคะตอนนี้เรายังให้บริการอยู่นะคะ หรือวิธีการที่2ในกรณีที่นักศึกษาไม่ได้กลับเข้าสู่พื้นที่ของมหาวิทยาลัยนักศึกษาสามารถที่จะส่งคืน หนังสือได้นะคะทางไปรษณีย์หรือบริษัทขนส่งเอกชนนะคะโดยที่ส่งคืนตามที่อยู่ที่ครูแสดงให้บนหน้าจอณตอนนี้นะคะก็ จะเป็นกระบวนการที่ เราส่งคืนหนังสือได้โดยที่ตัวเราเองก็ไม่ต้องอยู่ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยนะคะ โอเค สำหรับการ ฝึกอบรมนะคะที่ เรามีให้อย่างต่อเนื่องเพื่อทำไมคะให้นักศึกษามีทักษะนะคะหรือมีความเข้าใจในเรื่องของการใช้นะคะทรัพยากรสารสนเทศได้อย่างเต็มที่นะคะก็จะมี ให้อย่างตลอดเวลาเลยนะคะตัวอย่างเช่นนะคะการอบรมการค้นคืนสารสนเทศผ่านโปรแกรม Zoom นะคะหรือการอบรมนะคะการใช้โปรแกรม EndNote ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าโปรแกรม EndNote จะเป็นโปรแกรมที่เป็นประโยชน์อย่างมากกับนักศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษาเพราะจะไปจัดการเรื่องของบรรณานุกรมนะคะซึ่งเวลาหนูทำวิทยานิพนธ์จะมีบรรณานุกรมเยอะมากเราไม่ต้องไปห่วงตรงนั้นเราใช้โปรแกรม EndNote แล้วเขาก็จะสามารถจัดการ ตัวบรรณานุกรมให้เป็นระบบแล้วไม่ตกหล่นใดๆทั้งสิ้นนะคะเราก็จะมีอบรมให้ด้วยนะคะหรือการอบรมออนไลน์เพื่อการทำวิจัยและการเขียนการตีพิมพ์ของงานวิจัยเราก็จะจัดให้เป็นนะคะระยะระยะเพื่อเพิ่มพูนทักษะและก็ความรู้ให้กับนักศึกษานะคะ ก็จะมีอบรมอีกเยอะแยะมากมายเลยให้นักศึกษาติดตามนะคะข่าวจากหน้าเว็บไซต์ของศูนย์ นะคะ หรือนะคะในกรณีที่บางคนต้องการที่จะพัฒนาทักษะการสืบค้นเราก็มีคอร์ส e-learning นะคะเผื่อบางคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะวิธีการสืบค้นเราจะต้องสืบค้นหรือเราจะต้องประเมินอย่างไรว่าแหล่งข้อมูลนี้โอเคหรือไม่อย่างไรก็สามารถที่จะเข้าไปที่ SUT e-learning ได้นะคะแล้วก็ไปค้นศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษาแล้วก็เราจะมีคอร์สที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทักษะการสืบค้นแล้วก็ประเมินสารสนเทศนะคะหรือทักษะการใช้ห้องสมุดนะคะที่ให้นักศึกษาสามารถที่จะ ศึกษาได้ด้วยตนเองนะคะแล้วก็มีความเข้าใจเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ ทีนี้ช่องทางนะคะในการติดต่อกับศูนย์บรรณสารนะคะช่องทางแรกนะคะก็คือในเรื่องของ เว็บไซต์นะคะไปที่ library.sut.ac.th นะคะหรือไปที่ Facebook ก็ได้นะคะศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี หรือไปที่ LINE นะคะแอดไลน์กันมาเราก็จะมีข้อมูลข่าวสารที่จะส่งให้นักศึกษาเป็นระยะระยะนะคะไปแอดไปที่ SUT-library นะคะหรือผ่านทางอีเมลก็ได้ library@sut.ac.th นะคะหรือในกรณีที่ เหงาๆอยากคุยกับพี่บรรณรักษ์หรือพี่เจ้าหน้าที่ห้องสมุดสามารถที่จะโทรไปที่เบอร์ที่ปรากฏ บนหน้าจอนะตอนนี้ได้พี่เขาพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือแล้วก็ให้คำแนะนำนะคะ ก็นะคะขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาค่ะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะใช้ประโยชน์นะคะทรัพยากรสารสนเทศที่ศูนย์บรรณสารให้เต็มที่นะคะเพราะจะเป็นตัวช่วยอย่างดียิ่งเลยในเรื่องของการเรียนในระดับบัณฑิตศึกษาค่ะแล้วก็ ชาวบรรณสารทุกคนก็พร้อมที่จะให้บริการนะคะแล้วก็ให้ คำแนะนำให้การสนับสนุนเพื่อให้การเรียนของนักศึกษา ราบรื่นนะคะไม่มีปัญหาอุปสรรคหรือมีให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ